สวัสดีค่ะเพื่อนๆป้านกซ่าพาซิ่งยู ป๊าป๊ามาทำอะไรวันนี้
Italienisch essen.
กินข้าว อาหารอิตาเลียน อาหารอิตาเลียน บรรยากาศดีมาก วันนี้ป้าและลุงมาฝากท้องไว้ที่ร้านอาหารอิตาเลียนใกล้บ้านนะคะ เริ่มต้นจากอาหารเรียกน้ำย่อยค่ะอาลาดิน
Aladdin und die Wunderlampe.
อ๋อ พูดไทยอาลาดินกับตะเกียงวิเศษ อู้กินหมดไหม
กินหมด
กินหมด
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ กินหมด เมนูโปรดของป้าคือสลัด โปะด้วยอกไก่ทอด ส่วนของลุงก็พิซซ่าค่ะ ขอเพิ่มเป็นน้ำองุ่นนะคะ ใครจะดื่มและทานกับป้ามาค่ะ เอาดื่มไวน์ดื่มไวน์นิ่มนิ่ม ป๊าป๊าทำอะไร ดูจาน <laughs> ภารกิจสำเร็จละค่ะ ป๊าไปไหน
Gehen wir nach Hause, ne?
โอเคกลับบ้าน ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ป้านกซ่าพาซิ่งยู